ครับนี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ มียอดขอปุ๋ยออกมานะครับเนี่ยยอดขอปุ๋ยประมาณนี้ ส่วนยอดใบดาบอย่างนี้นะครับเขาต้องการสาหร่ายอะมิโนเพื่อดึงยอดใบให้ยาวนะครับใบดาบให้ยาวถ้าเราปล่อยนะครับใบดาบพวกนี้มันจะสั้นๆเล็กๆนะครับเนี่ยมันจะเล็กๆสั้นๆประมาณนี้นะครับใบมันก็จะเล็กนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องให้อาหารทางใบนะครับแล้วก็ให้ทางดินด้วยนะครับ ด้วยสูตร 411 ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ และบางครั้งท่านอาจจะเห็นว่าใบมันร่วงนะครับแล้วก็มีใบเหลืองๆใบเหลืองๆพวกนี้นะครับเขาใช้อย่างใบนี้นะครับ เริ่มที่จะเหลืองเพราะว่าเขาต้องเอาอาหารที่เขาสะสมไว้เนี่ยไปเลี้ยงที่ยอดครับพอเลี้ยงที่ยอดเสร็จเนี่ยสารพวกคลอโรฟิลอะไรต่างๆมันก็จะหมดไปมันก็จะร่วงไปแล้วใบพวกนี้มันก็มาทดแทนมันเป็นรอบใบของเขาถ่ายเทรอบใบนะครับก็ปล่อยเขาเพียงแต่เราต้องเสริมอาหารทั้งทางใบและทางดินให้เขาเพื่อให้เขาอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไป ครับนี่คือหน้าตาปุ๋ยครับ ปุ๋ยสูตร 411 ที่ ผมจะนำไปใช้นะครับ ผสมแล้วเป็นแบบประมาณนี้นะครับ จาก ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ4ตักนะครับ4ตักนี้ แล้วก็2577 1ตักนะครับเนี่ย2577 1ตัก แล้วก็สูตร15 15อีก1ตักนะครับ ครับนี่คือหน้าตาดินปุ๋ยหมักครับ ที่ผมหมักเอา เศษพืชนะครับ ใบไม้สด ที่อยู่ในสวนนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็เอามาทำดินปุ๋ยหมักมากองทับเป็นชั้นๆนะครับร่วมกันกับขี้ไก่แกลบนะครับ ประมาณนี้ ก็จะใช้ทั้งสองอย่างนะครับ โรยตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะตาม ใช้ตัวนี้กลบอีกครั้งหนึ่งนะครับห่างจากโคนประมาณ1คืบนะครับ ครับท้ายสุดเกือบ 10 โมงเช้านะครับ ใส่ ฉีดทั้งสาหร่ายอะมิโนทางใบนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร 411 ด้วย 2577 นะครับบวกด้วยสูตร 15 15 15 นะครับ แล้วก็ให้แม็กบี รวมๆกันนะครับใส่ โรยประมาณสัก ประมาณนี้2ช้อนโต๊ะนะครับโรยๆแล้วหลังจากนั้นก็เอาดินปุ๋ยหมักนะครับที่ว่าหมักไว้นะครับที่เป็น ขี้แพะนะครับหมักไว้ประมาณ2หรือ3เดือนประมาณนั้น แล้วก็ดูตรวจสอบแล้วว่ามันมีหญ้าขึ้นมีความเย็นนะครับแล้วก็มีการย่อยสลาย นะครับ ก็เอามาทับ ปุ๋ยเคมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ทับเดี๋ยวหน้าดินก็จะเสียแล้วก็พอรดน้ำหรือฝนตก สารอาหารมันก็จะไหลออกนะครับมันก็จะไหลออกก็เลยใช้ปุ๋ย หมักนะครับเพื่อกบแล้วก็หลังจากนั้นสิ่งที่จะตามนะครับนี่ครับ เป็น จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ หนึ่งขวดโค้กนะครับ1ขวดโค้กผมเทใส่นี้10 ลิตรนะครับแล้วก็น้ำ10 ลิตรครับใส่นี้เลย หลังจากนั้นก็ เอาใส่บัวรดนะครับ รดก็จะได้4 ลิตร4 ลิตรก็4ต้นประมาณนี้นะครับ4ต้นได้4ต้นแค่นั้นเองนะครับก็เพื่อที่จะ1ให้เขาฆ่าเชื้อราด้วยนะครับ2เพื่อเข้าไป เพิ่มจุลินทรีย์ลงในดินนะครับ3ให้ดิน มีการร่วนซุยโฟน้ำโฟอากาศนะครับประมาณนี้ ที่4นะครับข้อที่4ก็คือเราใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปนะครับบางทีดินมันอาจจะเป็นด่างนะครับดินเป็นด่างถ้ามันด่างจัดมันก็จะเค็ม ใบอ่อนใบอะไรเนี่ยครับเขาก็ อาจจะไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้มันจะมีความเป็นกรดนะครับความเป็นกรดอยู่ในตัวแล้วก็เอาเข้าไปตัดแต่ใช้จำนวนไม่มากนะครับถ้าเป็นกรดมากมันก็จะไปตึงธาตุเพื่อไม่ให้มันปล่อยเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไม่มากนะครับ ใส่ แบบค่อนข้างจะเจือจางนะครับน้ำก็ใสๆนะครับไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะครับก็ใส่ นะครับก็รดประมาณนี้แหละเพื่อให้ไปตัดสารเคมีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะ เค็มจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องวัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เพื่อดึงกันประมาณนี้นะฮะไม่ให้เค็มเกินไปไม่ให้ดินเป็นด่างเกินไปแล้วไม่ให้เป็นกรดเกินไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับก็มีปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนั่นแหละครับก็เป็นทางสายกลางนะครับไม่ได้ไปเคมีอย่างเดียวหรือ อินทรีย์อย่างเดียวนะครับผมก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็แดดร้อนมากเลย